ยางแผ่น นี่ล่ะค่ะ เป็นจักรลื่นค่ะพี่น้อง มีจักรสองตัวเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นจักรนอนเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นจักรนอน สามารถเฮ็ดแผ่นคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ายายเอา คือน้ำยางออกแบบหลาย แต่ว่าหน้ายางก็บ่แห้งเข้าเนาะค่ะ คือเฮ็ดให้เฮามีเวลาบำรุงรักษาเนาะค่ะ คือว่ายายก็สิเห็นว่าการบำรุงรักษาของยายเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ หน้ายางปีแรกที่ยายเปิดแค่ 2 คืบ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันกลายเป็น
ที่เฮาเฮ็ดยางก้อนกับยางแผ่นนี่ ยางก้อนนี่มันสิรัก
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไลแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปิดยางสวนใหญ่เนาะค่ะ สวนใหญ่ก็มา
ษาต้นยางได้ยากกว่ายางแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางแผ่นนี่เฮาบ่ได้เอาน้ำกรดมาลงในสวน
กว่าปีแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็เลยสิมาเล่าให้ฟังว่ายายดูแลรักษาแบบใด กรีดแบบใด ยางที่เคยถืกไฟ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องผู้ที่เคย
ที่เฮาเฮ็ดยางก้อนกับยางแผ่นนี่ ยางก้อนนี่มันสิรัก
เป็นกรีดมื้อเว้นมื้อลองเบิ่งเนาะค่ะ กรีดมื้อเว้นมื้อลองเบิ่งนี่ก็คือ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไลแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปิดยางสวนใหญ่เนาะค่ะ สวนใหญ่ก็มากว่าปีแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็เลยสิมาเล่าให้ฟังว่ายายดูแลรักษาแบบใด กรีดแบบใด ยางที่เคยถืกไฟ
ษาต้นยางได้ยากกว่ายางแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางแผ่นนี่เฮาบ่ได้เอาน้ำกรดมาลงในสวน
4 คืบกว่าๆ แล้วเนาะค่ะ การขยายตัวของลำต้นคือหลายเท่าโตเนาะค่ะพี่น้อง แล้วน้ำยางมีดแรกก็ไหลแบบนี้แล้วค่ะ
เนาะค่ะ มันเลยบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการรักษาต้นยางปานใดเนาะค่ะ จากการที่ยายเฮ็ดยางก้อน ต้นยางได้ยากกว่ายางแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางแผ่นนี่เฮาบ่ได้เอาน้ำกรดมาลงในสวน
สิเห็นว่าการบำรุงรักษาของยายเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ หน้ายางปีแรกที่ยายเปิดแค่ 2 คืบ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันกลายเป็นแห้งค่ะพี่น้อง จากที่ยายสังเกตมาเนาะ บัดนี้ถ้าเฮา ยายก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ ก็เลยปรุงสำหรับใส่น้ำยางที่เฮาเฮ็ดแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลายเป็นฮังมดแล้วเนาะค่ะ ก่อนมาถ้ายายกรีด 2 คืนแล้วก็พักคืนหนึ่งนี่ ยางมันก็สิออกแบบหลายๆ แล้วหน้าเพิ่นก็สิเริ่ม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไลแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปิดยางสวนใหญ่เนาะค่ะ สวนใหญ่ก็มา ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องผู้ที่เคยแห้งค่ะพี่น้อง จากที่ยายสังเกตมาเนาะ บัดนี้ถ้าเฮา ยายก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ ก็เลยปรุงสำหรับใส่น้ำยาง ที่เฮาเฮ็ดแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลายเป็นฮังมดแล้วเนาะค่ะ คือน้ำยางออกแบบหลาย แต่ว่าหน้ายางก็บ่แห้งเข้าเนาะค่ะ คือเฮ็ดให้เฮามีเวลาบำรุงรักษาเนาะค่ะ คือว่ายายก็ แล้วนี่ก็เป็นจักรลายค่ะ จักรลายสำหรับรีดน้ำออกจากแผ่นยางเนาะค่ะ นี่ก็เป็นมา ถ้ายายกรีด 2 คืนแล้วก็พักคืนหนึ่งนี่ ยางมันก็สิออกแบบหลายๆ แล้วหน้าเพิ่นก็สิเริ่มเป็นจักรลื่นค่ะพี่น้อง มีจักรสองตัวเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นจักรนอนเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นจักรนอน สามารถเฮ็ดแผ่นคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ายายเอา หมายถึงสวนที่เคยถืกไฟไหม้มาก่อน คือยายเคยเล่าให้ฟังนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งยางสวนนี้ตอนนี้ก็อายุ 20 ต้นยางได้ยากกว่ายางแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางแผ่นนี่เฮาบ่ได้เอาน้ำกรดมาลงในสวน เป็นกรีดมื้อเว้นมื้อลองเบิ่งเนาะค่ะ กรีดมื้อเว้นมื้อลองเบิ่งนี่ก็คือน้ำยางออกแบบหลาย แต่ว่าหน้ายางก็บ่แห้งเข้าเนาะค่ะ คือเฮ็ดให้เฮามีเวลาบำรุงรักษาเนาะค่ะ คือว่ายายก็ปรุงสำหรับใส่น้ำยาง ที่เฮาเฮ็ดแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลายเป็นฮังมดแล้วเนาะค่ะ ถืกไฟไหม้มาก่อน ดูแลรักษาแบบคือยายเด้อจ้า เพื่อเฮาสิไหม้มาก่อนจั่งอยู่ได้โดนปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยายก็บ่ได้เฮ็ดยางก้อนเนาะค่ะ ยายเฮ็ดคือน้ำยางออกแบบหลาย แต่ว่าหน้ายางก็บ่แห้งเข้าเนาะค่ะ คือเฮ็ดให้เฮามีเวลาบำรุงรักษาเนาะค่ะ คือว่ายายก็ถืกไฟไหม้มาก่อน ดูแลรักษาแบบคือยายเด้อจ้า เพื่อเฮาสิไหม้มาก่อนจั่งอยู่ได้โดนปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยายก็บ่ได้เฮ็ดยางก้อนเนาะค่ะ ยายเฮ็ดหมายถึงสวนที่เคยถืกไฟไหม้มาก่อน คือยายเคยเล่าให้ฟังนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งยางสวนนี้ตอนนี้ก็อายุ 20 สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไลแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปิดยางสวนใหญ่เนาะค่ะ สวนใหญ่ก็มาแห้งค่ะพี่น้อง จากที่ยายสังเกตมาเนาะ บัดนี้ถ้าเฮา ยายก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ ก็เลย
ษาต้นยางได้ยากกว่ายางแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางแผ่นนี่เฮาบ่ได้เอาน้ำกรดมาลงในสวน
แม่มาก่อนจั่งอยู่ได้โดนปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยายก็บ่ได้เฮ็ดยางก้อนเนาะค่ะ ยายเฮ็ดแห้งค่ะพี่น้อง จากที่ยายสังเกตมาเนาะ บัดนี้ถ้าเฮา ยายก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ ก็เลยเป็นจักรลื่นค่ะพี่น้อง มีจักรสองตัวเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นจักรนอนเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นจักรนอน
สามารถเฮ็ดแผ่นคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ายายเอา
ฉีดพ่นแล้วก็ทาหน้ายางคือที่ยายเคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ ตามผู้ใดที่ติดตามยายมาโดนเนาะค่ะ ก็ 4 คืบกว่าๆ แล้วเนาะค่ะ การขยายตัวของลำต้นคือหลายเท่าโตเนาะค่ะพี่น้อง แล้วน้ำยางมีดแรกก็ไหลแบบนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไลแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปิดยางสวนใหญ่เนาะค่ะ สวนใหญ่ก็มาแห้งค่ะพี่น้อง จากที่ยายสังเกตมาเนาะ บัดนี้ถ้าเฮา ยายก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ ก็เลยสิเห็นว่าการบำรุงรักษาของยายเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ หน้ายางปีแรกที่ยายเปิดแค่ 2 คืบ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันกลายเป็นผงสำหรับใส่น้ำยาง ที่เฮาเฮ็ดแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลายเป็นฮังมดแล้วเนาะค่ะ กว่าปีแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็เลยสิมาเล่าให้ฟังว่ายายดูแลรักษาแบบใด กรีดแบบใด ยางที่เคยถืกไฟ
เนาะค่ะ มันเลยบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการรักษาต้นยางปานใดเนาะค่ะ จากการที่ยายเฮ็ดยางก้อน
แม่มาก่อนจั่งอยู่ได้โดนปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยายก็บ่ได้เฮ็ดยางก้อนเนาะค่ะ ยายเฮ็ดกว่าปีแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็เลยสิมาเล่าให้ฟังว่ายายดูแลรักษาแบบใด กรีดแบบใด ยางที่เคยถืกไฟ ยางแผ่น นี่ล่ะค่ะ เป็นตะ
ที่เฮาเฮ็ดยางก้อนกับยางแผ่นนี่ ยางก้อนนี่มันสิรัก
เป็นจักรลื่นค่ะพี่น้อง มีจักรสองตัวเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นจักรนอนเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นจักรนอน
สามารถเฮ็ดแผ่นคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ายายเอา
คือน้ำยางออกแบบหลาย แต่ว่าหน้ายางก็บ่แห้งเข้าเนาะค่ะ คือเฮ็ดให้เฮามีเวลาบำรุงรักษาเนาะค่ะ คือว่ายายก็
แผ่นยางพาดแล้วยายก็หมุนเองผู้เดียวได้เนาะค่ะ จากการที่ยายเคยเฮ็ดแผ่นยางมาก่อน เลยเฮ็ดให้ยายรู้ว่า การรักษาต้นยางได้ยากกว่ายางแผ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางแผ่นนี่เราบ่ได้เอาน้ำกรดมาลงในสวน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปิดยางสวนใหญ่เนาะค่ะ สวนใหญ่ก็มาก่อนจั่งอยู่ได้โดนปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยายก็บ่ได้เฮ็ดยางก้อนเนาะค่ะ ยายเฮ็ดเป็นจักรลื่นค่ะพี่น้อง มีจักรสองตัวเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นจักรนอนเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นจักรนอน
สามารถเฮ็ดแผ่นคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ายายเอา
คือน้ำยางออกแบบหลาย แต่ว่าหน้ายางก็บ่แห้งเข้าเนาะค่ะ คือเฮ็ดให้เรามีเวลาบำรุงรักษาเนาะค่ะ คือว่ายายก็ถูกไฟไหม้มาก่อน ดูแลรักษาแบบคือยายเด้อจ้า เพื่อเฮาสิ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องผู้ที่เคย สวัสดี